บรรยากาศโคกค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะ มาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ พูนผู้หนึ่งอยู่ทางใต้บนเสียงเอิ้นคนน้ำพอง ค่ะโคกสนามบินคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกลิ้นแซงแซะแซงแซะอยู่หัวตะสีเท่า ค่ะก็ได้แน่แล้วล่ะได้แน่แล้ว หากได้ตั้งแต่เห็ดเผิง เห็ดเผิงกับเห็ดละโงกเถ่านี่ เอายางใช้หัดโทรศัพท์ไปฝนมันตกลิ้น ยางออกก่อน แต่เห็ดละโงกกับเห็ดเผิงค่ะพี่น้องก็สิได้จักแกงนี่แหละ ค่ะ ปูนผู้หนึ่งเสียงเพิ่นเว้าอยู่ทางเพิ่นเพิ่นเอิ้นคนน้ำพองอยู่เพิ่น ค่ะเดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่นก่อน ค่ะ โคกเงียบเงียบหอยเห็ดมันบ่ค่อยมี คันเห็ดมีนี่คนหลายหลายอันนี้เห็ดบ่ค่อยมี เห็ดบ่ค่อยมีคนก็เลยเงียบค่ะ อุปกรณ์ไปครับพี่น้อง ค่ะไปหาเบิ่ง ถ้าเตรียมมันได้ตื้มกัน ดอกอีหยังคืองามแท้ โคกทางนี้โดนๆคนน้ำพองจังค่อยสิมาเที่ยหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง ค่ะมันก็ มีแน่โดนนี้ก็เจ้าว่าเห็ดมันออกแต่ว่ามันสิวายแล้วล่ะ เห็นเขาเจ้าเอาไปก็มีแต่เห็ดบาน บรรยากาศโคกค่ะพี่น้องเก็บบรรยากาศโคกฝนตกลิ้นเช้าใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ก็ได้ก็เป็นได้เห็ดเผิงนะคะ เห็ดเผิงอีตอเขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดเผิงอีตอเห็ดละโงกก็ได้แน่แต่ว่าสิเป็นเห็ดละโงกเฒ่า เห็ดละโงกบานนี่เด้ค่ะดอกหนึ่ง เห็ดเผิงอีตอ เผิงอีตอน้อย เห็ดละโงกมันก็คันเหลียมันก็สิเหลียบานๆบ่ค่อยอัน เหลียดอกจุ่มๆมัน พ่อบ่ พ่อบ่ นี่มันเห็ดอีหยังมัน ไตเบียบ่พี่น้อง ดีแล้วมันพ่ออีต้อยอีตอ มองนี่ตะกี้กะเคยมาเอาอยู่ที่หาดอกเด้อ ที่ไก่นี่วะ นี่เด้พี่น้องนี่เหลืออยู่นี่เกิดอยู่ใต้ไม้นี่ เกิดอยู่ใต้ไม้ค่ะนี่ มันอยู่สองดอก สองดอกเห็ดละโงกบาน เห็ดละโงกบาน อันนี้มัน บ่ได้ เอาอันนี้ก็เอาดอก อันแว่มัน ส่วนขึ้นแล้วนี่ ว่าพูนดอกหนึ่งพี่น้องพุ่นอยู่ไกลๆหมู่พุ่น เห็นแล้ว ดอกหนึ่งอีก ไกลๆหมู่ ก็สิได้แกงอยู่ดอกตี้สัน ก็ได้เติมกันอยู่โอ้ยบักหอย บักหอยมาน้ำหอดในกระตาพุ่น บักหอย หอยเลียก็อยากกินเห็ดพุ่น ขนาดอยู่ในกระตาก็ยังมา นำมากินอยู่ ดอกหนึ่งพี่น้องอันนี้จะเป็นเห็ดนาแหลม เห็ดนาแหล เห็ดนาแหลดอกหนึ่ง พ่อเห็ดหยังบ่ แต่เพิ่นว่าเห็ดเผิงอีตอน้อยน่ะนี่ อีตอน้อยกับเห็ดละโงก เห็ดละโงกก็เป็นเห็ดละโงกบานนะพี่น้องมันสิไหวแล้วพ่อเห็ดหยังบ่ พ่อเห็ดหยังบ่ ปูนคนหนึ่งไปเบิ่งตาเพิ่นดูพี่น้อง <laughs> กำลังหาอยู่เพิ่นว่าได้ก็ได้ตั้งแต่เห็ดอาวุโสว่าซั่นเอาไปบำบัดเอา ยังมาลงมาทางนี้ท่านได้พ้อหยังจักดอกอยู่ ห้อยคนหาอิบต่ออยู่ทางเพิ่นหลายอยู่ แต่เบิ่งดูตาได้ ไม่พี่น้องเบิ่งแหน่ เอากำลังเอาเห็ดหา บ่ได้ได้เอาเห็ดหยังซั่นก้มเอาเห็ดหยังหั่น หม่องเคยเอาบ่มีติไปเบิ่งไป
บ่ทันได้ไป
คือบ่ไป
กล้าไปย่าน
ย่านนี้หยัง บ่ไปรอดมาพี่น้องเบิ่งแหน่ เอาคือได้งามแท้เจ้า
ไปคุยกับเฮ็ดอีตอบ่
ตานี่ได้หลายแต่ ต้องหันหาอีตอนั่นล่ะก็ยังว่านั่น
บ่ได้เถียง คนหลายๆเขาเจ้ามีหมดแล้วเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด
เห็ดมันบ่เห็ดมันว่ายแล้ว
เขาสิไปทางไหนนี่
นี่ขึ้นไปนี่ไปหาอีตออยู่หม้อนั่น ขึ้นไปหมู่ทางนี้
เขาอ้อมมันไปหั่นเนาะ
เออนี่
ไปคือเก่า
ไปหมู่นี่แล้วก็อ้อมไปพุ่นเออพุ่นอ้อมลงหัวโศกพุ่น ก็สิไปตามหม่องเคยไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปหม่องอื่นบ่ได้พิกัดอื่นบ่ได้มันสิหลงหม่องใดเคยไปก็จังค่อยไป มาไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามันสิบัดสุดท้ายมันสิได้บ่ค่ะ ข้าวแป้ง อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดข้าวแป้งอันนี้ แต่เก่าก็มีหมู่เด้ นี่เหรอนี่เหรอ ขี้กระเดือน ผู้หนึ่งเพิ่นจมอยู่เพิ่นว่าย่างอ้อมโคก เป็นร้อยโลก็บ่พอ เห็ดมันไหวแล้วเนาะยามมันบ่ไหวเฮาบ่มา มาตอนมันไหวเนาะ
กกใหม่น่ะงามคือหยังอะ
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย มันตะสิพ่อนี่ล่ะค่ะนี่ เฮ็ดนาแหละ
ไปพุ่นพุ่นพุ่นไปสะไดพุ่น
หมดตาหมดโคกนี่หัวตาได้นาแลนาดำดอกหนึงนี่ล่ะ เห็นดอกไม้ขาวๆบ่ได้ก็ว่าแต่แม่นเห็ด เดี๋ยวตาคน มึงดูย่างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ
บ่ห่างกันกับดอกมันดอกอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าก็บ่งามส่ำดอกว่าหั่น
บ่งามบ่
บานแล้วจ้ะ
บ่งามก็ไข่อยู่เด้ล่ะ นี่โอ้ยหมดโคกได้แล้วอีกดอกหนึ่งพี่น้องเฮ็ดนาแหละ <laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะมันบ่ค่อยพอ มันบ่ค่อยพอมันโดนๆจังค่อยพอเทื่อนึงเนาะมันอึดมันอยาก หาไปเรื่อยๆล่ะค่ะเพียมันได้แกงเนาะ
กินแล้วเอาไปบ่ได้วางหรือว่าถ้าคุณเขาเจ้ากินอยู่ก็บ่จัก
อันนี้มันกินได้อยู่ กินได้อยู่ อันนี้นี่อันนี้ดอกหนึ่งมีคนน้ำอันเขาเจะว่ามันกินบ่ได้กินได้อยู่เด้ค่ะนี่บ้านคนน้ำพองสิเอิ้นเห็ดขี้ไก่เดียน
กินได้อยู่บ่
แม่นกินได้เห็ดขี้ไก่เดียน แต่ว่าก็บ่ค่อยเอาดอก เพราะว่าดอกมันบางมันล้างยาก อีตัวหน่อยดอกหนึ่งพี่น้อง แต่เก่ามันสิเป็นหมู่เด้ หมู่มันอยู่ไสบ่ เดี๋ยวเปิดหาเบิ่งก่อน โอ้ยเฒ่าทิ่มหมดนึงแน่ เฒ่าทิ่มหมด หมู่มันก็ได้ หมู่ก็เฒ่าทิ่มหมดคนบ่เห็น
กดเรียบร้อยเปิดกล้อง
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งมองละดอก โดนโดนจังพอดอกหนึ่ง โดนโดนจังพอก็ไข่อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิพ่อได้แกงอยู่ <laughs> นี่ โดนโดนโอ้ยแน่แม่นหลุดมือ คนแหง โดนโดนจังพอดอกหนึ่งก็ยังไข่อยู่ อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากเห็ดก้อก็สิเป็นอีกแนวหนึ่งเลยจ้ะ แนวก้อแนวหนึ่งเลยอันนี้เห็ดน้ำหมากดอกบางดอกบางๆดอกเห็ดน้ำหมาก เห็ดอีหยังนี่เหลียงๆนี่ มึงบอกแม่เบิ่งเห็ดตะเบียนนี่ติ วันมึงปล่อยเห็ดน้ำหมากอีก เอามาเอาเห็ดน้ำหมากนี่ แต่มันเปิดหาเห็ดหยังดอกคนก็ได้ คือจังบ่เห็นเห็ดหยังบ่ ทางพี่มาบ่ยามใดบ่ค่อยได้ประสบความสำเร็จเท่าปานใดจักเที่ย นี่ค้อนทุบแมงคับเพิ่น ฮะ บ่ขั้นไป นี่ลงนี่ล่ะนี่ ลงไปหมอไก่ป่ามึงนี่ หาเล่มเอาอีตอน้อยอยู่พุ่นมันสิได้แกงอยู่ หม่องเฮาเกะเล่มพุ่นล่ะ
เออพวกมันนี่แดงอ่ะ นี่ลงไปนี่ของเก่าอยู่นี่แหละนี่
เฮ็ดกับแป้งอีมักหอยเลียกัด เดี๋ยวหาวนเอาเห็ดกับแป้งกัน คิดไว้แล้วล่ะ จะเฝ้าเก็บเด้อ เฝ้าเดี๋ยวหาเห็ดกับแป้งเรานี่ก่อน ใช่ล่ะ เอาไว้แน่ เดี๋ยวจะไปถ่ายดูนี่แหละ